แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผม มาวันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกรีวิวกันทีละนิดทีละนิดนะครับ ในตัวอย่างของ LOKI กันนะครับผมนะ โอเค ก็พร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละนิดทีละนิดกันเลยนะครับ กับเจาะลึกตัวอย่างซีรีส์ LOKI
Come on.
เปิดตัวมาฉากแรกซีนแรกเลยนะครับ ก็เห็นตัวนั้นไหม เป็นฉากใน Endgame นะ เขาโคตรเก็บรายละเอียดเลย ช่วงนั้นยังเป็น Stark Industry อยู่นะครับผมนะ ในฉากฉากนี้นะครับก็คือเหมือนเป็นฉากใน Endgame นะ ไม่รู้ว่าในซีรีส์เนี่ย จะปรากฏฉากนี้หรือเปล่า เขาจะเอามาใส่ใน teaser เพื่อหลอกเราหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะโผล่ในตอนต้นแล้วก็เป็น intro ของ LOKI แล้วก็น่าจะเข้าไปที่เนื้อเรื่องเลยนะครับผมเนี่ยฉากนี้เราก็คงได้เห็นกันนะครับใน Endgame แล้วใช่ไหมการส่งกระเป๋าครับ ไออัญมณีอ่ะ เออ ไอที่มันเป็นเขาเรียกอะไร Tesseract ใช่ Tesseract ที่เป็นไอสี่เหลี่ยมๆสีฟ้าๆอันนี้คือฉากที่ Ant-Man เนี่ยเข้าไปในเสื้อของโทนี่สตาร์กมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ไอเหตุการณ์เนี้ยเดี๋ยวฮักอะมันจะพุ่งเข้ามาเว้ย ใช่ป่าวะจำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อใช่ที่ Ant-Man เนี่ยเข้าไปในตัวของสตาร์กใช่ไหม แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมีฮักด้วยปะผมไม่พลาดดิ เน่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  Ant-Man ใช่ Ant-Man ปับปับกระโดดมาครับ แล้วไอ้สิ่งสิ่งเนี้ย LOKI มองซ้ายมองขวา ผมคิดว่าเขาน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะ ผมคิดว่านะครับ อาจจะได้เห็นอะไรแบบมากขึ้นมากกว่านี้ แต่อันนี้คือฉากใน Endgame เลย ถ้าใครจำได้นะครับ อ่า ฉากเนี้ยแหละที่ฮักน่าจะพุ่งเข้ามาใช่ไหม ฉากเนี้ยแหละ มาแล้วมาแล้ว เปิดปั้ง นี่ไง ใช่เลย ใช่ใช่ครับ ใช่ แล้วกล่องเนี้ยมันก็จะกระเด็นไปหาโลกิ อ่า แล้ว Tesseract ก็ออกมาจากกล่องอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เหมือนไปโดนเท้าโลกินะ เท่าที่จำได้นะครับ โอเค แล้วสิ่งสิ่งนี้ก็ จะบอกก่อน อธิบายก่อนว่าโลกิในไทม์ไลน์เนี้ย มันคือคนละคนกับโลกิที่เขาเป็นคนดีแล้วนะ เขาไม่ใช่โลกิในไทม์ไลน์หลักนะครับ เนื้อเรื่องอาจจะเป็นคนละไทม์ไลน์ก็ได้นะ เพราะว่ามันคนละไทม์ไลน์กันอะโลกิคือคนละคนกับที่โดนธานอสหักคอไป คือเวอร์ชันนี้ก็จะไม่มีจิตสามัญสำนึก นี่ไง ถ้าจะเป็นแบบเหมือนที่ทุกคนสงสัยกันตอนแรกว่า แล้วโลกิหายกันไปไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็น่าจะได้ไขข้อข้องใจนะครับ ในซีรีส์ของโลกิกันแล้วแหละ อ้าว มันจะพาวาไปไหนอะสิ ตตตตตวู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 โอ้นี่เยอะเหมือนกันนะ โอ้ย คลิปจะยาวกี่นาทีวะเนี่ย สักเผลอๆก็น่าจะยี่สิบเอ็ดนาทีได้มั้ง หน้าจอก็ดับลงนะครับผมนะ อ้าว มาแล้ว โผล่ที่ทะเลทรายนะครับ เป็นฉากทะเลทรายนะ ที่โลกิโผล่มาเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่บนดาวโลกหรือเปล่า หรือเป็นดาวอะไรหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นดาวพุธหรือไม่ก็ดาวโลกนั่นแหละ แต่น่าจะ อ้าว เขาฟื้น ตอนนี้โลกิฟื้นขึ้นมาครับ ในขณะที่โลกิฟื้นขึ้นมาเนี่ย เขาก็ฟื้นขึ้นมาครับ ใช่ครับ กูไม่รู้จะพากอะไรต่อ เพราะมันช้าเหลือเกิน เงียบในขณะที่โลกิฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย เหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหม เขาเห็นอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเอเลี่ยนสัตว์ร้ายหรืออะไรก็ได้นะครับ เออ เขาเห็นอะไรอ่ะ หรือไม่ก็เห็นโอดินป่ะ เพราะนี่มันอีกไทม์ไลน์หนึ่ง อาจจะเห็นทอเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้ อ้าว นี่แสดงว่านี่ดาวโลกใช่ไหม เพราะดูจากทะเลทรายแล้วก็มีท้องฟ้าและมีมนุษย์ ใช่ครับ อันนี้คือ ดาวโลก แต่น่าจะเป็นคนละประเทศ คนละทวีป หรือคนละห้วงเวลาอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ ฉากต่อไปนะครับ ก็เป็นการที่ LOKI มองนะครับ เหมือนเหล่ซ้ายเหล่ขวาอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะ อุ้ย แล้วเขาก็จะเหมือนตัดเข้าโลโก้นะครับของทาง Marvel นี่ครับ โอ้โห เหมือนแนวสยองขวัญน่ะ เหมือนมานั่งดูอิดอ่ะ เออ โลโก้เหมือนหนังแนวเอาชีวิตรอดอ่ะ แต่นี่น่าจะไม่ใช่นะ เขาน่าจะเอามาเล่นกับการ เกี่ยวกับการเวลา เขาน่าจะเล่นกับการเวลา เพราะฉะนั้นในที่เราเห็นอาจจะเป็นคนละยุคคนละสมัยก็เป็นไปได้นะครับผมนะ เหมือนเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่างใช่ไหม ก็เป็นโลโก้ของ Marvel ครับ ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบ Marvel มาก ยิ่งโลโก้เขาผมยิ่งชอบเลย เป็นโลโก้ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ในตัวของช่วงแรกนะครับ โอ้โห นี่คลิปปาไปเจ็ดนาทีแล้ว เอ้ย ภาพเลือนลางขึ้นมา ถ้าเกิดเป็นคลิปธรรมดาน่าจะฟืบฟืบฟืบอะไรอย่างนี้เนาะ เรามาดูกันช้าๆ จะได้จับผิดจับอะไรได้ถูก อันนี้เหมือนเป็นลูกเลื่อนอะไรสักอย่างนะ อารมณ์น่าจะเหมือนรถโดยสารอะไรประมาณนี้ปะ รถราง อะไรประมาณนี้นะครับ ใครรู้ก็หาข้อมูลมาหน่อย น่าจะบรรจุ LOKI อาจจะเป็น LOKI อาจเป็นนักโทษหรือมาดาวเขาแล้วเขาพาทัวร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า สรุปไอ้เมื่อกี้มันดาวโลกหรือมันดาวอะไร แล้วทำไมมันมีวิวัฒนาการล้ำหน้าอะไรขนาดนี้ใช่ไหม มันคือตัวอักษรอะไรอะครับทุกคน มันคือตัวเลขหรืออะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย อ่า ฉากนี้เหมือนจะเป็นฉากในลิฟต์มั้ง ลักษณะน่าจะเป็นลิฟต์นะ แล้ว LOKI น่าจะเป็นเหมือนนักโทษ เพราะดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นนักโทษ ดูจากชุด อ่า แล้วก็ปลอกคอนะ เหมือนคุมพลังอะ อารมณ์คล้ายๆแบบ อ่า เคยดูเดดพูลป่ะ นั่นแหละ น่าจะประมาณนั้นมั้ง แต่มีปลอกคอไงนักโทษแน่นอน เหมือนเขามีบทสนทนาอะไรกันบางอย่างที่มันเรื่องของเขานะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะไปยุ่ง เพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ย ผมปิดเสียง ผมไม่ได้ยิน ผมพากย์ แล้วผมไม่ได้ยินเสียง อ่า น่าจะเป็นคนละที่กับรอบแรกที่เป็นทะเลทราย แล้วก็น่าจะเป็นคนละที่กับที่เป็นลูกรางเลื่อนๆเมื่อกี้นี้ป่ะ เพราะดูจากลักษณะของลิฟต์อะ มันไม่เหมือนลิฟต์ ช่วง สมัยในโลกอนาคตเว้ย หรือไม่น่า จะเหมือน น่าจะเหมือนลิฟต์ในช่วงปัจจุบัน หรือไม่ก็ช่วงเก่าๆอันนี้หน่อย แต่เก่าๆอันนี้ไม่น่าจะมีขนาดนี้ น่าจะเป็นลิฟต์ในช่วงปัจจุบันมากกว่า ถ้าเกิดไม่ใช่ลิฟต์แล้วมันจะคืออะไร อันนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แต่ผมว่าลิฟต์ไปแหละ อ่า บางคนเริ่มบอกแล้วกูพูดมากเนี่ย คลิปปาไปสิบนาทีแล้ว โอเค ตอนนี้ก็คลิปปาไปสิบนาทีหกวินาทีแล้วนะครับ กูยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ เขาสองคนเนี่ยนะครับ ก็ได้คุยกันไป คุยกันไป คุยกันไปนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นการผิดปกติอะไรในซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับ ยังไม่เห็นเลย นะ อันนี้ขอบอกก่อนนะครับ ณ วันที่อัดเนี่ย ก็ เอ่อ teaser ลงมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม ผมก็มา react เลย เพราะยังไม่มีโอกาสที่จะได้ดูนะครับผมนะ ไม่ใช่มี ไม่มีโอกาส ผมไม่รู้จริงๆว่า เอ่อ teaser มันมาแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจ กดเข้าไปดูเลย กิ๊กเข้าไปดูเลย เออ ก็ปรากฏก็ ดูไปได้ นิดนึงอ่ะ ก็หยุดเพราะว่า อยากเอามา อ่านช้าๆ แล้วค่อยมาดู react ในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะครับ เฮ้ย เป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนาน ผมจะต้องนั่งพากไป ยี่สิบเอ็ด นาทีได้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นาทีอะไรประมาณนี้ ผมต้องนั่งพากไป ไม่รู้จะพากอะไรเลยเนี่ย โอเค ถ้าจะพากเสียงพูดผมไม่ถนัดนะ ค่อยๆบรรยายไปแล้วกัน อ่า เหมือนเดินออกมาจากลิฟต์แล้วเขาพาในห้องมาเข้ามาในห้องห้องหนึ่งนะครับ คนนี้คือใครนะ น่าจะเป็นหน่วยงานอะไรสักอย่างใช่ไหม ดูจากชุดแล้วน่าจะเป็นหน่วยงานลับ เอ่อ สถานที่รอบนี้มืด มันคือฟาร์มหรือว่าอะไร ชายคนนี้อย่าบอกนะก็คือจอร์จี้ โอ้ เฮ้ย เหมือนเดรสหรือไม่ก็ไอตัวละครนั้นอะ ไม่ใช่เดรส มันเหมือนตัวละครชื่ออะไรวะ นึกดิ ไอตัวละครที่มัน มันอยู่ในกัปตันอเมริกาภาคแรก ไอตัวร้ายไม่ใช่แล้วเนาะ แล้วมันมาโผล่ใน Infinity War อะ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เฮ้ย มันคือใครวะ คือเดธเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง มันคือใครอ่ะ มันต้องเปิดเผยดิ หรือว่าเป็นพ่อแม่ของโลกิที่แท้จริง แม่ของโลกิหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ แต่ไม่ใช่น่า ไม่น่าใช่พ่อ เพราะถ้าเกิดเป็นในไทม์ไลน์นั้นน่ะ มันตายแล้ว แล้วในไทม์ไลน์เนี้ย ไม่น่าจะ เออ ฉากนี้นี่ โอ้โห teaser ไม่ได้เห็นอะไรมากเลยอะ คลิป ช็อตนี้ก็เหมือนจะเป็น เอ้ย ไอ้นี่มันคือห้องประชุมเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องประชุมหรือห้อง ที่มอบหมายภารกิจแล้วปล่อยให้โลกิไอ้นี่ปะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น อ๋อ ชั้นศาล เป็นไปได้ว่าเหมือนจะเป็นชั้นศาลอะไรประมาณเนี้ย เหมือนศาลนักจับเวลาอะไรของกูเนี่ย ฉากตัดมืดไปครับ แล้วก็พอมาในโลกิที่ฉากเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนฉาก มึงจะตัดมืดทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ ก็เหมือนโลกิมอง มันคือชั้นศาลหรือว่าวิหารอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็ยานอะไรสักอย่าง เอ่อ มันหมายความว่าไง อันนี้ที่เห็นเป็นโฮโลแกรมใช่ไหม หรือมันต้องเป็นหน้า อ๋อ โฮโลแกรมใช่ครับ มันเป็นโฮโลแกรมที่ฉายขึ้นมา เท้าขึ้นมางี้โลกิแน่นอน ชัวร์ ปั้งมาเป็นอุลตร้าแมนนี่ฮาเลยนะ ถ้างี้ครับ โลกิชัวร์แน่นอน อันนี้คือฉาก ฉากนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เคยเห็นแล้วนะ โห ทำไมโลกิ เวอร์ชันนี้ผม รู้สึกแปลกๆ มันคนละไทม์ไลน์กัน มันไม่ใช่โลกิตัวหลัก ผมเลยไม่ได้ผูกพันอะไรกับโลกิในไทม์ไลน์นี้สักเท่าไหร่นะ แต่ผมกลับไปผูกพันกับโลกิในอีกไทม์ไลน์ ไอ้ไทม์ไลน์หลักอะ เออ อ๋อ ทั้งหมดนี่คือมันอยู่ในคุกแน่เลยกูว่า แล้วมันแบบภารกิจของมันคือจะต้องแหกคุก มันคงไปสร้างความปั่นป่วนอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยดูดิ อย่างฉากที่ นี่มันลิฟต์หรืออะไรวะช่างมันเถอะ ฉากที่อยู่อย่างเนี้ย แล้วเนี่ยมันเหมือนภารกิจของมันคือจะต้องไปแหกคุกหรืออะไรสักอย่าง ใครอีกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูไปเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ อ่า ซึ่งถามว่า ผมต้องบินไปดูต่างประเทศไหม ผมรอเข้าไทยดีกว่า งอโลกีผมขยี้ตาอยู่เนี่ย เอ๊ะ เป็นรูปหน้าคนเลยวะ ผมคิดไปเองเปล่าวะ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆเนาะ เนาะ เอ้า ไม่คุยด้วย
เออเออเนาะเออ คุยกันหนูอะ
นี่น่าจะเป็นดาวโลกอะแหละ ถ้าเป็นดาวโลกก็น่าเป็นดาวโลกในอนาคต ไม่น่าใช่ดาวโลกในอดีตหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นดาวอื่นก็ เข้าใจได้ เดี๋ยวดูลักษณะแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นดาวโลกแล้วแหละ เพราะว่ามีเครื่องบินมีต้นมงต้นไม้นะ ไม่รู้มันไปเมืองอะไร ผมยังไม่เข้าใจเลย โอ้ย ฉากนี้นะครับ เป็นฉากที่ อ่า มีการต่อสู้ ใช่ มีการกระทบกระทั่งกันนะครับ เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้คือใครนะ ถึงมาช่วยโลกิ อะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นนางเอกหรือเปล่า แน่นอนเรื่องเนี้ย โลกิต้องเป็นพระเอก แล้วจะมีนางเอกหรอ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือไม่ก็มาเป็นเพื่อนร่วมผจญภัย น่าจะมีนะ อาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ ไม่รู้มีนางเอก มันไม่จำเป็นว่าต้องมีนางเอกอะ ใกล้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียวนะครับ ฉากนี้น่าจะเป็นบนเครื่องบินนั่นแหละ ดูจากลักษณะแล้ว แล้วนี่จะเป็นแอลเตส ผมว่าต่างประเทศแน่เลย ผมว่าอยู่บนดาวโลกเนี่ย เรื่องการผจญภัย อ่า นั่นไงบนเครื่องบิน แล้วก็ ประตูเปิด แล้วไงต่อ แล้วไงอะ ประตูเปิดแล้วไงอะ เอ้า มาได้ไงวะ อ๋อ มาจากประตูอะไรกูว่า มาฟื้บ ฟื้บ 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 แล้วก็กางร่มแน่เลยผมว่า ฟื้บ กางร่ม เอื้อ ตาย นี่ลำแสงอะไร สะพานสายรุ้งของไอ้นี่เหรอ ตายแล้ว หรือว่า LOKI มาอะไรเงี้ย สะพานสายรุ้ง หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ เพราะตอนนี้มันเป็น New Asgard แล้วอะ โอเค จบกันแล้วนะครับ ก็ดูไปวิเคราะห์ไปนะครับ ดูไปพูดไปวิเคราะห์ไปบ่นไปอะไรของผมก็ไม่รู้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ซีรีส์ LOKI นะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นกัน ก็สามารถไปดูคลิปเต็มได้นะครับ ใน YouTube เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ กับช่อง GAmer Movie นะครับ ลาไปพร้อมกับโลโก้เนี่ยแหละ โลโก้ของ LOKI เนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเขามีบอกด้วย มีทิ้งไอ้นี่ด้วย เออเนี่ย เป็นช็อตที่แบบ LOKI แบบบอก Come on แล้วก็แบบกางแขนใช่ไหม ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิด ผมเอาไปตั้ง intro ต้นด้วยอะ เออเนี่ย Come on เนี่ย โอเค ปิดไปกับภาพแบบนี้แล้วกัน คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ